หลายคนถาม ว่าลมควันเลียนลมไปทำไม ลมไปใจ ลมไปแล้วได้ไร อ่าข้อดีของการลมควันเลียนนะครับ หนึ่งถ้าว่าในหลักการของเกษตรอินทรีย์ ก็ช่วย ลายแมลง ช่วยลายเปีย ช่วยลด อ่าพวกแมลงที่มากินใบมาทำลายใบมาทำลายต้นทุเรียน ซึ่งก็ช่วยลดเปีย นะครับต่างๆให้น้อยลงนะครับเพราะว่าควันไฟ สามารถช่วยลายได้ ถึงถามว่าทุเรียนมันจะตายไหมไม่ตายครับไม่ต้องกลัว ลมร่มได้เลยครับผม ถึงอย่างเทมเพิ่มความเกลียดให้กับต้นทุเรียน ทุเรียนสำหรับทุเรียนใหญ่นะครับถ้าว่าเพิ่มความเครียดให้กับเขานะครับ เขาจะเหมือนไกลๆว่าก้นกลัวนะครับนะเหมือนกับถ้าว่ายังกล้วยไม้อยู่แก่บ้านเราปะเนี่ย ถึงเอาตา ผมว่า รอยต่างรอยต้องก้นกองนี้ก่อน ถึงเหมือนทุเรียนก็เหมือนกันครับถ้าว่าเขา ตกใจอ่ะเขาเจอควันควันเข้าไป ทุเรียนใหญ่นะ ตอนเดียวว่าเดี๋ยวเขาติดโรคกันเออช่วยกระตุ้นการติดโรคได้นะครับ เหมือนกับว่าเขาเจอควันไฟเข้าไปก็ตกใจตกใจว่าตัวเดียวกล้วยไม้กูแน่ๆแบบนั้นนะ ถึงกับ ผลิตดอกออกดอกช่วยกระตุ้นเหมือนไกลๆว่า เกิดความตกใจ อ่าถึงกับช่วยให้ ผลิตดอกผลิตโลกนะครับนะเพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อไป นั่นคือการกระตุ้นโอเคครับ แต่ว่าในทฤษฎี ของเกษตรอินทรีย์ก็คือช่วยลายแมลงช่วยลายเปีย นะครับนะ เปียเปียจะน้อยลง แมลงที่จะมาศัตรูพืชแต่จะมาทำลายต้นทุเรียนเราจะน้อยลง เพราะว่าควันไฟไปช่วยลายเขานะครับ ควันไฟนี่รัศมีนะครับถ้าว่าก่อช่วงวันเย็นหัวค่ำนี่รัศมีความไกลนี่อยู่ประมาณสาม สามเมตรห้าเมตรอ๋อเออสามกิโลห้ากิโลเลยนะครับควันไฟนี่ครับนะ เออสามารถครอบคลุม ไม่ใหญ่นะไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ประมาณสามลายถึงห้าลายเลยนะครับควันไฟเนี่ยที่ก่อไฟนี่คือเขาจะครอบคลุมไปในพื้นที่นะครับนะไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่กิโลมัวไปแล้วโอเค เปลี่ยนไหมโอเคครับผม เนี่ยครับความรู้ดีๆ ทำตามกันได้ครับผมช่วยลายเปียช่วยควบคุมแมลงทุกอย่างที่อยู่ในแปลงของท่านนะครับ ครับผม บ๊ายบาย